สำหรับนโยบายด้านสวัสดิการและสังคมของผม ก็มีความปรารถนาและก็อยากเห็นสังคมบ้านเราเป็นสังคมที่น่าอยู่ ทุกคนรักกันเข้าใจกัน ในการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมเทศบาลเมืองท่าบ่อ ลดการขัดแย้ง ลดความขัดแย้ง ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งที่เกิดจากส่วนตัว ความขัดแย้งที่เกิดจากการเมือง ซึ่งเหล่านี้หากพ่อแม่พี่น้องได้รับความรู้ความเข้าใจจากคณะผู้บริหารของผม ก็จะสามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ ซึ่งเราปรารถนาเช่นนั้น เราไม่ต้องการความขัดแย้งอย่างไร้เหตุผลในสังคมเทศบาลเมืองท่าบ่อของเรา